ก็ต้องสวัสดีทุกๆคนเหมือนเดิม กลับมาอยู่กับลุงเหมือนเดิมนะ ก็เห็นทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันมา ว่าถูกกันบ้างบางตัว คืออย่างนี้เนี่ยนะ ทุกคนเนี่ยอยากจะส่งของก็จริงแต่ว่าลุงเนี่ย ไม่สะดวกที่จะรับของ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงเนี่ยจะเอา ของของลุงเนี่ย ไปถวายให้กับท่านฤาษีเองนะ ทุกคนเนี่ยไม่ต้องเอามาให้ลุงหรอก คือวันนี้ที่ลุงเดินทางเข้ามาในป่า ก็จะเดินกลับมาเยี่ยม หรือว่า ออกลาดตระเวนแถวบริเวณนี้นะ ซึ่ง ครั้งนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่า จะเจอกับสิ่งใด เพราะว่า หลายครั้งที่เข้ามาในป่า ก็เจอไม่ซ้ำหน้า และ ยังจะเป็น สิ่งที่ไม่เคยพบเห็นกันมานะ ซึ่ง ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ ถ้าใครอยากสนับสนุนลุงจริงๆก็ ไม่ต้อง ให้เป็นเงินทองหรอกแค่ เข้ามาดูคลิปของลุงแล้วก็ฝากกดไลค์ออกไป แค่นี้ก็ถือว่าสนับสนุน ลุงอย่างเต็มที่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราเนี่ย จะออกเดินทางกันดีกว่า ก่อนที่มันเนี่ยจะมืดนะ ซึ่งเรานี่ต้องออก ลาดตระเวนแถวนี้สัก พักหนึ่ง ก่อนที่เราเนี่ยจะกลับไปยังจุดเดิม เดี๋ยวเราเนี่ย รีบไปดีกว่าก่อนจะไปดูก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และ กดติดตามให้ลุงด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยทุกคน ก็ไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้อง ขอเบาเสียงก่อน เพราะว่า ด้านหน้านู้นเนี่ยนะ ตอนนี้เนี่ย มีนายพรานเนี่ยออกล่าสัตว์ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยรบกวนเขา อาจจะทำให้สัตว์ของเขาเนี่ยหนีไปได้นะ ซึ่ง ยังไงเราเนี่ย ต้องขอความร่วมมือ เห็นใจลุงนะ ที่ว่า จะพูดน้อยลง ตอนนี้ เราก็กำลังจะเข้า ในอาณาเขตของเขา ซึ่ง เขาเนี่ย กำลังล่าสัตว์ป่าอยู่ ก็ยังไงถ้าเจอก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ ลุงไม่ได้มาทำอะไรหรอก แค่อยากจะ ออกลาดตระเวนแถวนี้นี่แหละ ลุงเนี่ยก็ไม่ได้มา จนนี้ มาสองสามวันแล้ว ซึ่งวันนี้ เราเนี่ยก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งป่าตอนนี้เนี่ย มันเงียบสนั่นเลยนะ เราจะไม่ได้ยิน สัตว์ตัวใหญ่ ส่วนมากก็มีแต่ พวกนก นะครับ ที่อยู่ในป่าแห่งนี้ เราเอาเดินสำรวจฝั่งนี้เสร็จก็ เราก็จะเดินไปทางโน้น เพื่อกลับไปยัง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ป่าเนี่ยมันเงียบ เราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมกันด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแล้วนะ ซึ่งอีกไม่นาน ก็พระอาทิตย์ตกตอนนี้พระอาทิตย์เนี่ย กำลังตกดิน ซึ่งอีกไม่นานเนี่ย ก็จะทำให้ฟ้าเนี่ยเริ่มมืด ซึ่งจะเป็นเวลา หนึ่งทุ่มนะครับ เหมือนกับว่า ป่าเนี่ยจะเงียบนะตอนนี้ ไม่ค่อยมีเสียงสัตว์ จากนี้เนี่ย เราก็จะเดินทางไปยังฝั่งโน้นกันต่อ ซึ่งฝั่งนี้เราเดินแล้ว ยังไม่มีสิ่งผิดปกตินะครับ นะครับทุกคน ตอนนี้ลุงเนี่ยไปฝั่งนู้นมา เห็น เหมือนกับเด็ก หรือว่าใครก็ไม่รู้นะ ซึ่งเขาเนี่ย วิ่งไล่ตามเด็กคนหนึ่งที่ ใส่กางเกงสีแดง ตอนเนี้ยเหมือนกับว่า จะวิ่งกลับไปฝั่งนู้นแล้ว ลุงเฮ้ย ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงเขา เดี๋ยวลุงจะตามเสียงเขาไปนะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นทางออกจากป่า เดี๋ยวเสียงเนี่ยเหมือนกับจะอยู่ด้านหน้า เราจะย่องไปนะ กลัวว่าพวกเขาเห็นเนี่ย จะเข้ามาทำร้ายเรา ซึ่งตอนนี้ เสียงมันดังมามากเลยนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่ของชาวบ้าน เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะให้ดู มากทางเขาดีกว่านะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ชายป่า แล้วก็ ล้อมไปด้วย ต้น พืชนะครับ เหมือนกับเสียงนะอยู่แถวโน้น เดี๋ยวเราจะลงไปดีกว่า เมื่อกี้เราได้ยินเสียงอยู่แถวๆนี้ เหมือนกับว่า ตอนนี้เนี่ยทุกคน เสียงมันเนี่ย จะอยู่ด้านหน้าโน้น เพราะว่า เมื่อกี้พวกเขาเนี่ยวิ่งมาจากทางนี้นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไปด้านโน้น นี่เหมือนกับว่าจะเป็นทางไป ซึ่ง เราเนี่ยจะตาม เสียงของเขาไป เพราะว่า ลุงเนี่ยเห็น พวกเขาเนี่ยมีกัน สามคนนะ ซึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ย เหมือนจะเป็น ลูกของตัวอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราจะตามไปดู เหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะวิ่งไล่จับอะไรก็ไม่รู้ เสียงเนี่ยดังกลองเลยนะ
มึงเป็นใครเป็นใคร มึงเป็นใคร เอ้ย ไม่ใคร เป็นใคร
อยู่อยู่ตรงนั้นแหละ
มึงออกไปจากนั้น
ไม่ต้องเข้ามา
ออกไปไหน ออกไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยพวกมึงไปไหน เสียงอะไรวะ เมื่อกี้มันมีเสียงอะไรมาฝั่งเนี้ยทุกคน หรือว่า มันจะมีอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะ ตามเข้าไปก่อน เอ้ยแป๊บนึงนะทุกคนนะ เมื่อกี้มันมีเสียงอยู่ตรงเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ หรือว่า พวกเขาเนี่ยจะรู้ว่า มันมีอะไรอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะออกจากฝั่งนี้ก่อนนะ เอาเป็นว่าทุกคน เดี๋ยวลุงเนี่ยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ซึ่งน่าจะไม่ตามไปไม่ทันแล้วแหละตอนนี้ เพราะว่า เด็กทั้งสามเนี่ย วิ่งไวมากเลยนะ เอาไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน ก็ ลุงต้องขอตัวเพียงเท่านี้